หากจะมองว่า หากจะเอาความรู้สึกของโลกมามองนักบวชถูกต้องเห็นแก่ตัว แต่หากมองในมุมของนักบวชเรียกว่าอาถรรพ์ คนชาวโลกจะมองว่าเห็นแก่ตัวพวกนักบวช หลายคนมองพระพุทธองค์ว่าพระพุทธองค์เนี่ยเห็นแก่ตัว เพราะว่าทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งครอบครัวเขามองอย่างนั้น แต่ถ้ามองมุมกลับกันล่ะนั่นคือสิ่งที่ท่านรักที่สุดเลย เป็นสิ่งที่ท่านรักที่สุด ท่านยังสละออกมาได้แต่เราสละไม่ได้นะเห็นไหมเพราะเราถูกพันธนาการด้วยความรัก ถูกพันธนาการ ด้วยความดีสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเรียกว่ายึดมั่นในจิตใจผูกจิตใจไว้ ครูบาถึงบอกว่าดูมันดีๆนะ สิ่งเหล่านี้ ก็เป็นภัย ดูมันดีๆความรัก ที่ชาวโลกว่าดีนักดีหนาเนี่ย สิ่งนี้ก็เป็นภัย มันจะพันธนาการหรือว่าผูกมัด มัดเราไว้ ด้วยเหตุผลแห่งความดีแห่งความกตัญญูกิเลสมันมีเหตุผลเสมอ มุมมองแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกัน มุมมองของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ตายนี่คือสิ่งที่เหมือนกัน พบสิ่งไหนจากสิ่งนั้น นี่คือสิ่งที่เหมือนกัน ระหว่างมีชีวิตอยู่เราทำอะไร เคยถามตัวเองไหมระหว่างมีชีวิตอยู่เราทำอะไร สิ่งที่เราเป็นอยู่นี้เป็นสิ่งที่เราต้องการจริงหรือไม่ บางคนก็ หูตึงแล้ว หลังค่อมแล้ว เวลาลุกก็เอาตูดขึ้นก่อนแล้ว ค่อยเห็น ค่อยได้มารู้จักก็ยังดี เรียกว่าพบ ไม้งามยามขวานบิ่นเห็นไหมคำสุภาษิตโบราณหมดแรงแล้ว แต่ตอนแข็งแรงอยู่นี่ไม่ ยังเมาอยู่ ในมุมมองของของคนเนี่ยจะเข้าใจว่าต้องแก่ก่อนถึงจะเข้าวัด ถ้าเห็นหนุ่มๆสาวๆเข้าวัดนี่ เข้าไปทำไม ต้องแก่ก่อน เรียกเมาเมาในวัยตอนเด็กก็เมาในวัยเด็ก เมากับเพื่อนกับของเล่น พอโตมาหน่อยก็เมาในความรัก นะ พอโตขึ้นมาอีกหน่อย ก็เมาในการเที่ยว สังสรรค์พอโตขึ้นมาอีกหน่อย ก็เมาในการหาทรัพย์สมบัติ ครอบครัวพอโตขึ้นมาอีก ก็เมากับลูกกับหลาน แพทเทิร์นเนี้ยแทบจะเป็นเป็นมาตรฐานของมนุษย์เลย ที่ทุกทุกคนแทบจะใช้ชีวิตแบบนี้ มันมีน้อยคนที่จะแฮกระบบ หรือแหวกเส้นทางที่ที่เป็น pattern นั้นออกมาได้ที่เป็นรูปแบบนั้นออกมาแหวกรูปแบบเพราะเห็นโทษ ครูบากลับมองว่าพระพุทธองค์เนี่ยเป็นผู้ที่แฮกระบบ ท่านออกจากวัฏฏะ หากระบบนั้นเป็นวัฏฏะ คือวงจรเวียนว่ายตายเกิดนั้น เป็นเขาเรียกว่าเป็นวัฏฏะ เป็นการเวียนว่ายตายเกิดเป็นระบบเลย พระพุทธองค์นะท่านแฮกระบบออกมาได้ คือทำลายระบบนั้นได้ ครูบามองอย่างนั้นเลยนะ ท่านฉีกออกมาเลย มาอยู่ในระบบอีกแล้วเป็นอิสระเหนือระบบเหล่านั้น เนี่ยพวกเรากำลังเดินตามท่าน กำลังเดินตามการเป็นนักบวชนะง่าย เนี่ยโกนหัวบวช เขาเรียกนักบวชแล้วแต่หัวใจที่จะเป็นนักบวชนะยากยากมาก อย่างนาคที่กำลังจะบวชเนี่ย ชัดเจนในเป้าหมายไหมเป็นผู้มีเป้าหมายชัดเจนไหม เราบวชมาเพื่ออะไร การบวชมีหลายประเภทมากเลย บวชหนึ่งบวชแก้บน นี่ประเภทบวชแก้บนก็มี เพราะว่าอะไรกลัวพวกบวชแก้บนเนี่ยคือกลัวกลัวในสิ่งที่ตัวเองขอไว้แล้วไม่ทำตามจะเป็นอันตรายเป็นภัยต่อตนเองจึงมาบวชก็มีเพราะว่าบนบนไว้ บนบานศาลกล่าวไว้ พอได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาแล้วก็ ต้องมาแก้บวชแก้บน บวชหน้าไฟบวชจูงศพเขาเรียก มีบวชเพื่ออลองศึกษาบ้าง ลองศึกษาหน่อย มีอย่างเช่นข้าราชการที่บางคนเนี่ย ลามาบวช เดือนสองเดือนสามเดือน เพื่อมาศึกษา ลองมาพักจิตพักใจดูก็มีบวชเลี้ยงชีพก็มีอยู่ข้างนอกไม่ได้แล้ว หาทรัพย์สมบัติแสวงหาอะไรก็ไม่ได้แล้วมาบวช อกหักมาบวชก็มี เบื่อโลกเขาเรียกว่าเบื่อโลกมาบวชพอมาบวชเสร็จปุ๊บหายเบื่อก็สึกออกไปเยอะแยะมากมาย มีการบวชมากมาย ในความเป็นนักบวชแต่มีอยู่สิ่งเดียว ที่จะทำนักบวชให้เป็นนักบวชอย่างแท้จริง มีอยู่อย่างเดียว คือเป็นผู้ที่ตรงต่อเป้าหมาย คือมีมรรคผลนิพพานเป็นเป้าหมายเป็นแก่นสารเป็นสาระเป็นเนื้อแท้แห่งการบวช หากไม่มีสิ่งนี้ จะไม่สามารถครอง ครองจิตครองใจดวงนี้ให้อยู่ในเพศของนักบวชได้ หากเป็นเพศของนักบวชก็เป็นนักบวชทุศีล คือเป็นแต่นักบวชภายนอก แต่ภายในนี่ไม่ใช่ ก็เรียกนักบวชทุศีล คนที่มีมรรคผลนิพพานเป็นแก่นสารเท่านั้น ถึงจะทนอยู่ในเพศของนักบวชได้ มันไม่ง่ายนะเป็นพระเนี่ยถ้ามันง่ายมันไม่สึกนะ ไม่ง่ายเลยคนที่มาบวชจะรู้ดีว่าไม่ง่ายการเป็นพระที่แท้จริงนี่ไม่ง่าย มันฝืนทุกอย่างเลย ยิ่งด้วยอำนาจแห่งกามเนี่ยไม่ใช่หมดกามแล้วถึงจะมาบวชนะพระ หอบกามราคะมาบวชเลยแหละ หอบมาเต็มเลยแม้แต่ตัวครูบาเองก็หอบมาเต็มหัวจิตหัวใจเหมือนกัน นะ กั้นใจทิ้งมาเหมือนกัน นะกั้นใจทิ้งในสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาทั้งหมด นะกั้นใจทิ้งในสิ่งที่ตัวเองรัก ยึดมั่นถือมั่นทั้งหมดนะ กั้นใจมาเหมือนกัน ไม่ง่ายนะเป็นนักบวชไม่ง่าย นะ คนที่มองว่าโอ้เป็นพระอยู่ง่าย มามาอยู่เป็นพระดูสิ เป็นแม่ชีอยู่ง่ายลองมาอยู่ดู แค่ให้ตื่นเช้ามันก็ร้องโอยแล้ว ไม่ต้องอย่างอื่นแค่ให้ตื่นเช้านี่ก็ร้องโอยแล้ว ง่ายๆนะ แล้วบ้าอยู่คนเดียวอ่ะไม่มีใครบังบังคับตัวเองอยู่ บ้าอยู่คนเดียว จะนั่งก็เจริญ สติจะเดินก็เจริญสติ จะนอนก็เจริญสติมันเพียรในการเจริญสติตลอดบ้าอยู่คนเดียว ไม่มีใครบังคับเลย บังคับตัวเองทำเอาเอง ระลึกกลับไปถึงสมัยเราบวชใหม่ๆครูบาเองเนี่ยเป็นยืนกอดเสาร้องไห้เลยนะ เวลามันท้อขึ้นมา พอเราเดินจงกรมนี่จนจนอุ้งเท้านี่ฉีกเลยนะ เราเดินกลับไปกลับมาอยู่นั่นนะตั้งแต่ฉันข้าวเสร็จ ยันบ่ายสามเดินอยู่นั่นแหละกลับไปกลับมาอยู่นั่นนะ เดินจนลืมเวลา มันเดินเยอะจนอุ้งเท้านี่ฉีกทรมาน เหนื่อยไม่รู้เราทำอะไรอยู่บางทีมันก็เกิดความคิดขึ้นเราเผลอมันเกิดความคิดด้วยความเหนื่อยบีบคั้นด้วยความล้า นี่ก็กอดกอดเสาทางเดินจงกรมนั่นแหละกอดเสากุฏิเนี่ยร้องไห้ นึกถึงอดีตนึกถึงบ้านนึกถึงครอบครัว นึกถึงห้องนอนเย็นๆนึกถึงที่นอนนุ่มอุ้ยเนี่ย มันเวลามันท้อน่ะ มันคิดกลับไป แต่ไม่ถอยนะ ครูบาไม่เคยถอยนะ รู้รู้ว่ามันคิด รู้ว่าอารมณ์นี้เกิดขึ้นในจิตในใจเราแล้วมันก็จะหายไปรู้แต่ระหว่างนั้นมันก็ทุกข์ มันทุกข์อยู่ แต่เรารู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรานี่มันเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ให้เวลามันหน่อย ให้เวลาเป็นเครื่องเยียวยาจิตใจ ไอ้ความปรารถนาในใจมันเกิดขึ้นให้เวลามันหน่อย สูดลมหายใจเข้าลึกๆกั้นลมไว้ เอาสติจดจ่อเพ่งลงไป จนใจมันจะขาดก็คลายลมออกมาเอามาอีกสองสามลมมันก็ลืมแล้วเรื่องนั้นหายไปแล้ว เดินมาอีกเดินเหนื่อยก็มานั่ง นั่งเหนื่อยก็ไปเดิน สมควรนอนก็นอน บ้าอยู่คนเดียว ทำอยู่คนเดียวอยู่งั้น ข้างหน้านี่มันคนที่มืดบอดอ่ะ มันเหมือนคนที่ที่อยู่ท่ามกลางทะเลมองไปซ้ายไปขวานี่มืดไปหมดเลย มืดเราลอยคออยู่กลางทะเล แต่ด้วยความเห็นภัยว่า เราไม่อยากอยู่ในทะเลนี้อีกแล้ว แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหน ก็ได้ยินเสียงกู่ร้องของบุคคลหนึ่งว่าเธอจงมาทางนี้เถิด ทางนี้มีฝั่งอันเกษมอยู่ ทั้งที่ไม่เห็นหรอกไม่รู้ว่ามีจริงหรือไม่มีหรอก แต่มันก็ต้องลองเสี่ยงดูสักครั้งหนึ่ง ลองเสี่ยงดูสักครั้ง ที่เราจะดั้นด้นตะเกียกตะกายที่จะไปตามเสียงนั้นให้ได้ เหนื่อยนะเวลามันเดินทางมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยมากเลยมันมีอุปสรรคมากมาย แต่ด้วยความอดทนนี่แหละที่ภาคเพียรพาเราเดินไป ยิ่งเราพยายามว่ายไป เนี่ยตามเสียงนั้น ยิ่งเข้าใกล้เสียงยิ่งชัดขึ้น ยิ่งชัดขึ้น พอได้คาดเดาได้ว่า เรามาถูกทางแล้ว เดิมพันเลยตัวครูบาเองนี่เดิมพันเลย เดิมพันกับพระพุทธเจ้าเลย ถึงกับประกาศในใจตนเองว่า เอาละ ชาตินี้เราจะสละให้พระพุทธองค์สักชาติหนึ่ง จะมีหรือไม่มีก็ตาม ไอชาติหน้าหรืออดีตชาติจะมีหรือไม่มีก็ตาม มรรคผลนิพพานนี้ ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนี้จะมีหรือไม่มีก็ตาม แต่เราจะสละเชื่อพระพุทธองค์เชื่อท่านสักชาติเพราะเราเห็นชัดแล้วว่าในสิ่งที่ที่เราดำเนินมานี้มันมันมืดบอด เรารู้ตัวแล้วว่าเราลอยอยู่ท่ามกลางทะเลมหาสมุทร อันนี้สิ่งที่เรารู้ชัดเลย แต่สิ่งที่เราไม่รู้คือฝั่งที่ท่านกูเรียกร้องอยู่นะ ครูบาไม่ยอมเลยนะไม่ยอมให้ให้อะไรมาขับขัดขวาง หนทางเดินของของครูบาได้เลย แม้แต่คนที่เรารักจะมาเรียกเรากลับเราก็ไม่ไป ไม่ โยมผู้หญิง ที่เป็นแฟน โยมแม่ พระครูบาโยมแม่เตรียมเรือนหอไว้แล้ว โยมแม่เตรียมไว้หมดแล้วพระครูบาจะสึกเมื่อไหร่ เราอยากให้เราสึก แต่ในใจนี้มันมันไม่มีคำตอบให้ และมั่นใจว่าไม่มีทางสึกแน่ เคยมีความรู้สึกอยากสึกแม้แต่ครั้งเดียว มั่นและแน่วแน่ด้วย แต่จะใช้คำตอบไหนล่ะที่จะไม่ทำลายหัวใจเขา นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ในใจนี่ชัด แต่ภาษาที่จะใช้นั้นจะจะใช้ภาษาอะไร ที่จะทำให้บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นที่จะไม่ผลักไสไล่ส่งเขานี้ออกจาก หนทางแห่ง ศาสนานี่ ก่อนที่ที่โยมแม่เขาจะมาถามอย่างนั้นนะครูบาฝันด้วยนะ ประหลาดมากเลยนะฝัน เราฝันว่า เราเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งชวนเราเข้าบ้าน เราก็ไม่อยากเข้าหรอก นะ ในใจลึกๆเรารู้ว่าถ้าเราเข้าไปมันจะปิดประตูขังเราไว้ ในฝันนะ พอเราเข้าไปปุ๊บเขาก็ปิดประตูขังเราจริงๆนะ พอขังปุ๊บเราก็ถีบประตูเลย ถีบเปี้ยงในประตูนี้พังเลย นะก็เข้าเข้าไปอีกห้องหนึ่งนะ เขาล็อกล็อกเราไว้เลย นะผู้หญิงอ่ะล็อกเราไว้ กำลังเยอะมากนะ ครูบาเนี่ยทั้งต่อยทั้งเตะ <laughs> ในฝันน่ะสู้เหมือนกัน นะสู้กดคอไว้สู้นะ พอเห็นช่องประตูเราก็พุ่งออกไปเลย พุ่งออกจากประตูนั้น ในฝัน แล้วก็อีมันทำไมมันฝันอย่างนี้ ฝันแบบเหมือนจะโดนขังไว้ ก็เลยมาเล่าให้เพื่อนฟัง ตอนก่อนไปบิณฑบาตมาเล่าเล่าว่าฝันผมฝันอย่างนี้ครับไม่รู้ผมฝันอะไร นะ พอไปบิณฑบาตเสร็จมา บิณฑบาตกลับมาแล้วฉันข้าวฉันอะไรเสร็จ ก็มีเรื่องเล่านี่แหละเรื่องนี้แหละนะระหว่างครูบากำลังนั่งเช็ดบาตร เขาก็มาถามเรื่องนี้เลย อยากให้เราสึก โอ้โหเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างบอกโอ้ฝันแม่นนะว่าอย่างนั้น หมู่พระท่านถึงอุทานขึ้นมาอู้แม่นนะเออก็เป็นเรื่องประหลาดดีเหมือนกัน ก็ได้โยมเป้าช่วยพูดให้เออท่านก็ ฉลาดในการพูด บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น นะไม่ทำลายหัวจิตหัวใจของผู้ฟัง นะส่วนตัวครูบาเองนี่ ไม่สามารถจะมีปัญญาแสดง คำพูดที่ไม่ทำลายหัวใจใครได้ ให้คนอื่นพูดจะดีกว่าใช่ไหมอะไรก็ มาดึงไปไม่ได้ ถ้ามันมั่นคงแล้วใจตรงนี้ ไม่มีสิ่งใดที่มาสั่นคลอนหัวใจที่มั่นคงได้ นักบวชเราควรทำใจให้เป็นอย่างนั้น แม้แต่ความตายนี้ ก็จะไม่สามารถพราก ความเป็นนักบวชจากเราไปได้ ทำไม่ได้ พูดง่ายๆคือเราจะตายในผ้าเหลืองเท่านั้น จะไม่มีเหตุผลใดๆว่าต้องสึก ออกไปรักษาตัวไม่ เพราะเราไม่ได้มาเพื่อหวังจะมีชีวิตอยู่ จนแก่จนเฒ่า แต่เรามาเพื่อฝึกตายก่อนตาย หากตายลงตอนนี้ เราก็มั่นใจได้ว่าในสิ่งที่เราประพฤติปฏิบัติมานี้ เราไม่มีทางตกไปสู่โลกที่ชั่วได้ นี่เห็นไหม เรียกว่าผู้เข้าถึงกรรมผู้ใดเข้าถึงกรรม คือศีลนั่นแหละ มีศีลเป็นสมบัติของใจนั่นเรียกว่ากรรมกรรมดี ต่อให้ตายตอนนี้ก็มั่นใจได้ว่า เราจะไม่มีทางตกไปสู่โลกที่ชั่ว เพราะสิ่งที่พระพุทธองค์ได้สอนเราก็ได้ประพฤติแล้ว ได้ดำเนินตามแล้ว นะ มั่นใจได้เลยเห็นไหม แต่ถ้าเราทำไม่ดีน่ะ มันกลัวไม่มีทางมั่นใจได้หรอกเพราะสมบัติไม่มี สมบัติของใจไม่มี จะเอาอะไรมามั่นใจมาอาจหาญล่ะเรียกว่าไม่มีความอาจหาญในคุณงามความดีหรือในศีล นักบวชเรานี่ต้องมีศีลไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเป็นพระหรือแม่ชี ศีลนี่แหละคือ เขาเรียกว่าเครื่องอยู่ของนักบวช เราของพระอริยะทั้งหลายตั้งแต่พระโสดาบัน ท่านเป็นผู้ไม่กลับไปทำความชั่วไม่มีแล้ว ท่านไม่กลับไปแล้ว ปิด นะ ปิดนรก เรียกว่ากรรมชั่วทั้งหลาย ไม่มีเพราะอะไรเพราะศีลนี่แหละทำไมถึงปิดนรกได้เพราะท่านมีศีลไง ปิดเลย จึงไม่กลับไปเกิดในโลกที่ชั่วอีกท่านมีศีล เป็นสมบัติของใจ เห็นไหม ศีลเป็นพ่อแม่ของความดีทั้งหมดพูดได้ง่ายคือศีลเป็นเหตุของความดี ไม่มีศีลความดีเกิดไม่ได้ ความดี นะ เป็นเหตุของความเจริญ ในธรรมนะไม่มีศีลความกตัญญูไม่มีไม่มีศีลพรหมจรรย์ไม่มีไม่มีศีล ใจที่เป็นกุศลก็ไม่มี สำคัญนะ สำคัญมากๆสีเลนะสุคติงยันติ ศีลนำไปสู่ความสุขสีเลนะโภคสัมปดาศีลนำไปสู่โภคทรัพย์ สีเลนิพุติงยันติตัสมาสีลันวิโสดเย ศีลนำไปสู่นิพพาน บุคคลใดเป็นอยู่ด้วยศีลศีลจะรักษาบุคคลนั้น พูดได้ง่ายคือ ศีลเป็นเครื่องกั้นทุกข์ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิด เป็นเหตุแห่งความดีศีลเนี่ย เข้าใจตัวนี้ไหม มันง่ายนะครูบาเนี่ยมันง่ายมากเราไม่ทำความความผิดก็ไม่มีนั่นเรียกว่าไม่สร้างเหตุผลก็ไม่มีศีลทำให้ใจเบา ไม่มีความกังวล วันหนึ่งบุคคลที่ไม่มีหนี้ ย่อมไม่มีเจ้าหนี้ เมื่อไม่มีเจ้าหนี้ก็ไม่ตกเป็นทาส ของใคร เนี่ยอำนาจของศีล ใจที่อาถรรพ์ที่บริสุทธิ์เนี่ยอยู่ใกล้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะไม่รู้สึกกังวลใจ นั่งอยู่ต่อพระพักตร์พุทธองค์ก็มีความปลื้มใจ ไม่มีความผิดไม่ปกปิดความผิดไว้ไม่มีความผิดจึงไม่ปกปิด ใจจึงไม่ต้องแบกภาระ ไม่มีภาระ เมื่อไม่มีภาระความกังวลในใจไม่มี ความกังวลไม่มีสมาธิก็เกิด เห็นไหมเครื่องขจัดนิวรณ์ ศีลจึงเกื้อกูลให้เกิดสมาธิ จึงทำสมาธิได้ง่าย คนที่มีศีล คนไม่มีศีลนี่โอ้ยน่ายากละทีนี้ ที่จะเกิดสมาธิเพราะมันอะไรกังวล มีแต่ความกังวลในจิตในใจกว่าจะ ขจัดความกังวลในใจออกไปได้ หมดกำลังเสียก่อน ยังไม่ได้ถูบ้านเลย แค่เก็บขยะในบ้านเนี่ยหมดแรงแล้ว เพราะบ้านมันรก แล้วเปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบหัวใจนี่เป็นเหมือนบ้านแค่เก็บขยะในบ้านเนี่ย เหนื่อยแล้วหมดแรงแล้ว ยังไม่ได้ทันปัดกวาดเช็ดถูเลย แค่เก็บเฉยๆเนี่ยหมดแรงแล้วเห็นไหม ก็เหมือนไอ้ ความกังวลในใจนี่แหละ มันสกปรกใจที่มันสกปรกเนี่ยกว่าจะมันจะ ดับนิวรณ์ความฟุ้งซ่าน ความกังวลต่างๆนั่งจนเหนื่อยเดินจนเหนื่อยหมดแล้วหมดกำลังใจแล้วหมดแรงแล้ว มันก็เลยไม่เป็นสมาธิสักที ศีลนี่แหละจึงเป็น เหตุทำให้เกิดสมาธิ มันเป็น ไวยพจน์ซึ่งกันและกัน เกื้อกูลกัน เป็นสิ่งที่เกื้อกูล เห็นไหมสำคัญมากเลยนะ ศีลเนี่ย ศีลภายนอกศีลภายใน ศีลภายนอกคือพยายามรักษาอยู่ศีลภายในเป็นสมบัติของใจ ภายนอกไม่มีทางปิดนรกได้ หากภายในไม่สงบระงับ ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ไม่ไปขโมยของ ไม่พูดจาส่อเสียดเพ้อเจ้อดูหมิ่น ใจร้ายไม่ผิดประเวณีคือร่างกายไม่ไป ไม่ได้หมายความว่าคนนั้นมีศีลไม่ เป็นเพียงแค่ภายนอกที่ไม่ทำแต่ศีลตัวแท้คือใจใจหากยังตำหนิคนนั้น ยังรังเกียจคนนี้ยังลำเอียงอยู่ นะ ในใจยังระลึก ยังนึก ไม่ดีอยู่คิดไม่ดีอยู่ไม่มีศีลหรอก ไม่มีศีลต่อให้ร่างกายไม่ทำก็ตาม ถ้าศีลเป็นเรื่องของภายนอกจริง อยากมีศีลไหมครูบาทำให้ได้ ได้เลยนะทำได้สบายเลย นะ เอาให้นอนติดเตียงก็ได้ รับรองคงบริสุทธิ์ดี เพราะไม่ได้ไปทำอะไรเลย ไม่ได้ไปทำชั่วอะไรเลย แต่จริงๆแล้วศีลเป็นเรื่องของจิตใจ นะ เป็นเรื่องของจิตใจเรื่องของเจตนาในใจ นะ หรือเปรียบเทียบว่า หากภายนอกเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ยคงไม่บริสุทธิ์อย่างแท้ พระอริยเจ้าทั้งหลายคงไม่มีทางรักษาได้หมดจดเป็นไปไม่ได้ ท่านย่อมทำท่านย่อมพรากชีวิต ของสิ่งมีชีวิตอื่น ทุกวันเสมอ ถ้ามองภายนอก ไปบิณฑบาตกันเนี่ยจะไม่เหยียบมดตายสักตัวเลยเลย นี่คือภายนอก แต่ทำไมท่านถึงไม่บาปล่ะเพราะมันคือเรื่องของเจตนาในใจ ท่านรักษาในใจท่าน ไม่ได้รักษาภายนอก ครูบาเองเคยไปเดินรับบาตรกับองค์หลวงปู่ ไปบิณฑบาตเนี่ยมันต้องเดินไปก่อนแล้วมันมืด ฟ้ากำลัง นี่คนแก่นะ ก็เดินไปบิณฑบาตทีนี้มันมีหอยหอยทากเล็กๆหน้าฝนจะมีหอยพวกนี้ เดินไปท่านก็เหยียบ เสียงหอยแตก มีพระที่เดินตามหลังท่านไป ไม่รู้ท่านนึกอะไรนะ ตอนแรกๆไม่รู้เรื่องหรอกอยู่ดีๆหลวงปู่ก็หันมาพูด ผู้เฒ่าตาไม่ดี คนแก่ตาไม่ดีคนผู้หนุ่มมันคือบ่บอกอยู่ดีท่านก็พูดคำนี้ขึ้นมา มารู้ภายหลังว่าพระองค์นั้นท่านนึกว่าทำไมหลวงปู่ไม่ระวัดไม่ระมัดระวัง นะท่านจะไม่บาปหรือเหยียบสัตว์ตาย พระที่เดินตามหลังท่าน แต่ไม่ได้ไม่มีคำพูดสักคำนะครูบาก็เดินอยู่ข้างหลวงปู่นั่นแหละ ท่านไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยแต่อยู่ดีท่านก็หันกลับมาพูด ว่า ทำไมไม่บอกท่านตาท่านไม่ดีท่านแก่แล้วเออเป็นเรื่องแปลก ถึงมารู้บางอ้อทีหลังอ๋อพระท่านนึกอย่างนี้ท่านคิดอย่างนี้ หลวงปู่ก็เลยตำหนิโอ้อัศจรรย์ใจเลยตอนนั้น ท่านเหยียบสัตว์ตายเห็นไหมแต่ทำไมท่านไม่บาป เจตนา ถ้าเราสำรวจเจตนาในใจเราจะเห็นเลยว่าไอ้คำถามที่ถามว่า ขับรถชนชนสัตว์ตายเนี่ยจะบาปไหม เป็นคำถามยอดฮิตในสังคมไทยนะว่าขับรถชนหมาตายนี่จะบาปไหม ยกตัวอย่างเช่น มีคนอยู่สองคน ไอ้คนแรกเนี่ย ขับรถไปเนี่ย เดินทางไป ไปชนหมา แต่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ตั้งใจหรอกไม่มีเจตนาไม่ได้ตั้งใจ นะ ไม่เลย แต่ชนหมาตาย ไอ้คนที่สองเนี่ย เห็นหมาแล้ว โอ้โหมันอยู่แล้วตั้งใจเหยียบใส่มันเลยเล็งเลยชนตายเหมือนกัน ภายนอกเหมือนกัน คือทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นตายคือหมานั้นตายแต่ภายในคือเจตนาไม่เหมือนกัน ผลจึงไม่เหมือนกัน เพราะเป็นเรื่องของเจตนาในใจนี่จำไว้นะ จงเฝ้าดูใจตนเอง เฝ้าดูใจตนเอง ว่าเรามีเจตนาไหมนะ จะได้ไม่ต้องกังวลใจ เรื่องของศีลของใจจำไว้ มีคำถามไหมให้สักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวจะมอบบาตรให้นาคแล้ว
สอบถามครูบาครับ กลางวันเจริญสติภาวนาตั้งมั่นครับ ไม่คิดฟุ้งซ่านไม่มีเรื่องกาม แต่กลางคืนฝันเปียกครับทำยังไงไม่ให้ฝันเปียกครับ
ความฝันก็เป็นเป็นความคิดตอนหลับ ทำยังไงไม่ให้ฝันมันห้ามไม่ได้ แต่ตัวครูบาเองไม่เคยฝันเลยนะไม่เคยฝันถึงเรื่องกาม อีกเลยตั้งแต่วันนั้นมาไม่ไม่เคยฝันเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวไม่ไม่เคยเลย จึงไม่รู้ว่าทำอย่างไร แต่มันก็มีหลักการมันอยู่พระพุทธองค์ท่านก็ให้หลักการไว้อยู่ ผู้เป็นนักบวชเนี่ยต่อให้ฝันถึงเรื่องกามก็ชนะได้ เพราะในใจลึกๆมันมาต่อสู้กับสิ่งนี้อยู่แล้ว จากประสบการณ์ตัวครูบาเอง ฝันเรื่องกามเราจะไม่มีความยินดีเลยแม้แต่น้อย ในความฝันเราจะเป็นพระเสมอเพราะในใจลึกๆเรามามาหาอะไรเรารู้จัก ในฝันครูบาก็เป็นพระ มีมีเรื่องของผู้หญิงเข้ามายุ่งมันเป็นกามเนี่ย ในฝันมันก็ต่อต้านนะต่อต้านด้วยจิตสำนึกในใจมันก็ต่อต้านมันจะไม่ยอม ตื่นมามันก็ไม่ยินดี ไม่มีความยินดีในนั้น ต้องสำรวจใจตัวเองให้ดีแม้แต่ความฝันนี่ก็เป็นรสชาติที่จิตใจนี่จะจะหาอารมณ์ได้จากในนั้น บางคนนี่ หากินกับฝันนะ พระเนี่ยหากินกับฝันอยากฝัน นั่นแหละคืออำนาจแห่งกามราคะได้ครอบงำจิตใจแล้ว จำไว้นะ ต่อให้ร่างกายไม่แสดงออกไม่ทำก็ตามแต่หัวใจปรารถนาหรือไขว่คว้าสิ่งนั้นอยู่นั่นแหละคืออำนาจของกามกามเป็นเจ้าครองใจแล้ว ไอ้ราคะตัวนี้ครองใจเราแล้ว หากใจนี้มาต่อสู้จริงมันสู้ในฝันมันก็สู้มันไม่มีความยินดีหรอก ไม่มีเลย มันสู้เสมอ ครูบาจึงไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นอย่างไร แต่ตัวครูบาเองเนี่ยสู้เสมอ นะแล้วก็ไม่เคยฝันใน สิ่งนั้นอีกเลยไม่เคยอีกเลยจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่ฝันเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรเรื่องกามไม่มีเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ฝัน แต่ในใจเราไม่มีอย่างนั้น
คำถามจากคุณคาเมลนะคะ น้อมกราบสอบถามครูบาค่ะ หนูมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เขามีอาการแพนิค ตอนนี้กำลังรักษาอยู่ แต่ว่าอาการมันค่อนข้างรุนแรง ไม่สามารถดึงตัวเองให้พ้นจากอาการที่เป็นได้ ออกกำลังกายทำในสิ่งที่ชอบก็ยังรู้สึกไม่ดีขึ้น มันเกิดคำถามว่าเราจะทำอย่างไรให้เราสามารถรักตัวเองได้แทนถามแทนเพื่อนนะเจ้าคะ
ความกลัว วิตก จนหลอนโรคนี้ระบาดมากในสังคมยุคนี้เรียกว่าแพนิค บาดมากเลย บางทีหลอนเลยเลยหลอนเป็นบ้าไปเลย อะไรก็จะเป็นของหวาดกลัวหวาดระแวงไปหมด ตกอกตกใจหวาดกลัวหนัก แต่ละขั้นไม่เหมือนกันนะอย่างครูบาก็รู้จักอยู่คนหนึ่ง ก็เป็นโรคนี้แหละ เห็นอะไรเขาจะตีนึกถึงเป็นตูเขาหมดเลย นึกถึงว่าจะเป็นคนมาฆ่าเขาเป็นคนมาคอยเอาล้างเขาเรียกอะไรจองล้างจองผลาญคอยมาทำลายเขาอยู่ตลอด เจริญสติก็ยากกว่านี้ เจริญสติยากถ้าเจริญสติยากแล้วนี่ยากที่จะรักษานะ ยิ่งกินยานี่ยิ่งหนักเลย เพราะมันถูกกดยาเนี่ยจะไปกดประสาทไว้ทำให้เบลอ พวกนี้กินยาแล้วจะเบลอจะอึนนะภาษาโลกเรียกว่าอึน คือสติสัมปชัญญะจะไม่บริบูรณ์สลึมสลือ นะถ้าไม่กินยาก็จะคิดมากวิตกหวาดกลัวหวาดระแวง เพราะในใจนี่ไม่มีความดีหนุนเลย ไม่มีความดีหนุนเลย เหมือนเด็กต้องมีผู้ปกครองคอยชี้นำคอยพาทำ คนเป็นโรคแพนิคต้องมีมีผู้ปกครองมีเพื่อนหรือมีคนคนหนึ่งที่เขาไว้ใจที่สุดพาเขาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ความดีที่เขาทำทีเล็กทีน้อยนั่นแหละ จะเพิ่มพูนแล้วก็เติมกำลังใจให้เขา เมื่อความดีมีอยู่ในใจแล้วไอ้โรคนี้จะหายจะหายไปเลย แพนิคเนี่ย
ขอโอกาสค่ะครูบาคำถามจาก ติ๊กต็อกนะคะ รู้จักดีชั่วแต่ใจร้อน ระงับอารมณ์ไม่อยู่ต้องทำยังไงคะ สาธุค่ะ
มนุษย์เรานี่มีสติ แต่สติของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ขั้นของสติ นะฟังให้ดีนะคนที่มีสติน้อยไม่มีสติเลยก็เรียกคนบ้าคนที่ไม่มีสติควบคุมกาย ควบคุมวาจาควบคุมใจ พวกนี้นึกคิด อะไรจะพูดออกหมดจะทำหมดเลยทุกอย่าง อยากร้องเพลงก็ร้องอยากด่าใครก็ด่าอยากไปนั่งไหนก็ไปนั่งเพราะขาดสติใจที่จะทำงาน และร่างกายเนี่ยแสดงออกไปตามจิตใจนะเรียกว่าคนขาดสติเรียกว่าคนบ้านะ พอมีสติขึ้นมาหน่อย ก็จะสามารถควบคุมกายได้ ควบคุมวาจาได้ แต่ยังไม่สามารถควบคุมอารมณ์ในใจได้เพราะสติยังไม่มากพอ เวลาโกรธโกรธอยู่แต่ไม่พูด นะเกลียดอยู่แต่ไม่แสดงออก นี่คือคนมีสติในการคุมกายกับวาจา มีสติในระดับหนึ่ง ในใจนี่อยากปะทะแล้ว อยากเอาชนะแล้วแต่ไม่ หยุดเงียบไม่ตอบโต้ มีความอดทนมีสติในระดับหนึ่ง นี่คือผู้ที่มีสติขึ้นมาอีกนะนะเป็นขั้นของบัณฑิตแหละ นะเป็นของ ผู้ผู้มีความรู้แล้ว เป็นของนักปราชญ์แล้ว สติมากขึ้นไปอีก จะสามารถควบคุมจิตใจได้อันนี้เป็นขั้นของพระอริยเจ้าทั้งหลาย นะท่านจะมีสติคุมใจในเมื่อท่านคุมใจได้อย่างเดียว กายกับวาจาท่าน จะไม่แสดงออกแน่นอนจะเป็นไปตามอำนาจแห่งใจ พลังงานแห่งความร้อนแห่งความทุกข์ในใจจะไม่แผ่ซ่านออกไป นะจะมีแต่ความเย็นใจ เพราะมีสติในการควบคุมจิตใจ เห็นไหมขั้นของสติแต่ละขั้นที่เราคุมไม่ได้ เราทำไม่ได้เพราะสติเรายังอ่อนอยู่ แต่เรารู้แล้วจิตสำนึกนี่รู้ดีรู้ชั่วหมดแหละ นะแต่กำลังของการ การบังคับยังอ่อน นะเราขับรถเป็นน่ะ แต่เราเบรกเรามันไม่ไม่แข็งแรงอ่ะนะเบรกมัน หมดอายุแล้วอ่ะเหยียบยังไงมันก็ไม่อยู่ นะทำยังไงเปลี่ยนเบรกหรือเพิ่มเบรกเข้าไป นะเพิ่มสติเข้าไป ฝึก นะนิสัยใหม่ต้องฝึกนะฝึกนิสัยใหม่ นะทำได้นะ ไม่ใช่ทำไม่ได้ทำได้ นะก็ลองดูสิว่า ถ้าเรากำลังอยากจะปะทะกับใครเนี่ยนะ เอา มีดมาจ่อคอเนี่ยเอามึงพูดดิ <laughs> จะกล้าแอะแอะสักแอะไหม อ่า เห็นไหมมันทำหยุดได้ มันทำได้แต่เดี๋ยวต้องอดทนหน่อยอดทนทำพยายามหน่อย